เพื่อว่า f c ทุกท่านนะครับอยากจะรู้ว่าเรื่องราวต,ต่างๆที่อ่าที่หลายๆคนนับออกมานำเสนอนะครับว่าก็ดีแล้วครับนะมันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะครับไม่จําเป็นต้องมารอพูดกันเวลานี้นะครับนะเงียบปากเงียบคํานะครับจีบปากจีบคํากันมาเป็นเวลาหลายปีนะครับพอทุกอย่างมันเป็นคดีความนะครับทำให้ลุงป้าต้อง ต้องเสียเงินเสียทองนะเยอะแยะมากมายนะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะลุงคิดว่านะครับคนอย่างลุงพลนะครับถ้าคิดดีเพราะสิ่งที่ลุงป้าเจอมานะครับมันเหมือนอการเติมพลังนะครับการเติมพลังให้ตัวเรานะครับให้มีความเข้มแข็งอดทนต่อสิ่งที่เราจะต้องเจอในโลกใบนี้นะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทำให้ลวงพลป้อแตนนะครับได้รู้จักนะครับว่าในโลกใบนี้ยังมีคนอีกมากมายที่ต้องการกำลังใจเหมือนอย่างลวงพลป้อแตนเพราะหลวงพลป่อแตนมี FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกที่คอยให้กำลังใจ เป็นอย่างดีไม่เคยมานั่งว่าร้ายจนความจริงมันเผยอ,ออกมาเองลุงมีคันติสูงขอพระคุณครับครับสมัยก่อนนะครับก็จะมีพระนี่แหละที่เป็นที่พึ่งของคนยากคนจนสมัยก่อนนะครับเพราะความเป็นอยู่เราสมัยเด็กๆที่ลุงสมัยเด็กๆนะครับข้าวยากหมากแพงนะครับก็ต้องอาศัยข้าวก้นบาทของพระเพื่อดำรงชีวิตนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนลุงนะครับลุงก็จะนึกถึงนะครับคําสอนของพระหลวงตาหลวงปู่นะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เลยเราต้องรู้จักอดทนนะครับว่าถ้าสิ่งที่เราทําเป็นเรื่องดีไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับประยวที่ลุงพูดมาโดยตลอดนะครับว่าครอบครัวคนที่ถูกกัน ไม่ได้ทะเลาะกันลุงพูดมาเสมอนะครับว่าพี่น้องครอบครัวนี้นะครับนอกจากครอบครัวนะครับของลุงกับของแม่น้องญาติคนอื่นๆนะครับมีการทะเละาะเบาะแว้งกันเนื่องจากการทำธุรกิจนะครับร่วมกันแล้วไม่ประสบผลสำเร็จมีข้อมกันลุงเคยพูดให้สื่อได้เข้าใจนะครับ ที่มีคนบอกว่าครอบครัวรู้ดีดูเรื่องนี่แหละครับรู้เรื่องความเป็นอยู่ในครอบครัวใครเป็นอะไรยังไงนะใครทะเลาะกับใครนะใครดีกับใครนี่ครอบครัวดีบอกว่าเรื่องคดีไม่เกี่ยวเรื่องคดีมันไม่เกี่ยวอยู่แล้วครับถ้าครอบครัวรู้จักรักสาม,มคัคคีรู้จักกล้าพูดความจริง ในตอนนั้นถ้าพูดความจริงนะครับไม่มีทางนะครับที่ลุงป้าจะต้องมานะแบกรับภาระอะไรขนาดนี้นทําไมเมื่อก่อนไม่พูดนะครับเมื่อก่อนทําไมทําอะไรอยู่นะอมสากกระเบือกันอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะทําไมต้องปล่อยให้ลุงป้านะครับต้องรับชะตากรรมแค่สองคน ลุงไม่เอาลูกมาเกี่ยวนะครับทําไมต้องเรียกว่าสองคนน้องน้ำมนน้องโอมไม่เกี่ยวนะครับน้องยังเด็กมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่วันนี้นะครับมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นลุงก็จะไม่เอาลูกมาเกี่ยวนะครับสวัสดีครับปลาช่างแม่งสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเพราะว่าการที่นะครับลุงป้าต้องปรึกษากันต้องพูดคุยกันตลอดว่า เราต้องสู้นะแต่เราจะยอมแพ้ไม่ได้ในเมื่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรานั่นแหละคือจุดที่ลุงป้าต้องลุกขึ้นมาต่อสู้แต่บรรดาญาติินะครับไม่มีใครนะครับยื่นมือออกมาการันตีว่าสิ่งที่ลุงป้าถูกกระทำมันไม่ควรจะเกิด แต่วันนี้ความจริงมันปรากฏนแะม้กระทั่งเรื่องกำแพงบ้านนะเรื่องราวต่างๆนะมีคนที่คอยปรามไว้นะครับมีบุปการีคอยปรามไว้นะจะเอากันให้เป็นให้ตายนู่นเนี่ยขึ้นลงขึ้นศาลอย่างนูน้นอย่างนี้นะคือมันมีอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้มันก็เริ่มปรากฏขึ้นมานะครับให้สังคมได้เห็นให้อ คอยดูไปเรื่อยๆนะครับว่าทุกคนจะหยุดที่จะออกมาพูดหรือว่าจะพูดต่อนะครับดูกันไปนะครับก็ดูดูกันไปว่าทําไมลุงป้าถึงแยกตัวออกมาอยู่ต่างหากไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจนะจอมปลอมที่ทําขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ให้กับไอ้คนคนเดียวนะครับนะให้ลูกชายคนเดียวในบครัวนะครับ มีหน้ามีตาจนคนอื่นน่ะไม่เห็นหัวอะไรเลยนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ลุงเห็นคือสัจธรรมครับทาไมลุงถึงไม่อยากทําธุรกิจร่วมกับไอ้แป้งเนี่ยเพราะนี่ใส่สันดานเป็นแบบนี้นะครับมันชอบยกตัวเองให้สูงกว่าสูงกว่าพ่อแม่ด้วยซ้าไปพี่น้องทุกคนนะไม่ได้อยู่ในกำมลสันดานอะไรของมันนะครับมันจะคอยยกให้ตัวเองอยู่เหนือตลอดนะครับ มันคิดว่ามันจบสูงมาแล้วมันจะมาข่มคนอื่นเขานะมันคิดผิดมันคิดผิดถ้ามันจะมาข่มลุงนะครับลุงไม่ใช่เป็นขี้ข่าใครนะครับไม่เคยไปอยู่ใต้อนัตของใครนะครับเราทําดีเราไม่จะเป็นต้องไปอยู่ใต้อนัตใครนะครับถ้าเรื่องที่เราทําเป็นเรื่องดีนะครับทําไปเลยนะครับถ้ารู้ว่าเรื่องที่ทํานะครับ มันเอารัดเอาเปรียบคนอื่นแล้วจะไปทําเพื่ออะไรแต่ไอ้แป้งมันเลือกที่จะทํะการเอารัดเอาเปรียบพี่สาวนะครับทธุรกิจด้วยการพี่สาวแค่ไปโพส์เฟซนะขายธุรกิจที่ทํากันอยู่นะครับก็ไปนูน่นฟ้องพ่อแม่ให้มาไหว้อ,อีกฝ่ายหนึ่งพี่สาวอีกคนหนึ่งจนเป็นเรื่องเป็นราวทะเลาะบ่แว้งกันนะจากเรื่องเล็กๆนะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่ดินพอกหางหมู สะสมในใจกันวรนลนิดวนละนิดวนันลนิดจนเป็นการทำให้ธุรกิจมันแตกแยกกันนั่นคือที่มาครับนั่นคือที่มาลุงก็เห็น,นอยู่ตลอดนะครับแต่ลุงไม่เคยไม่เข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขานะเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราไม่มีส่วนได้เสียหรือมีอะไรกับเขาแล้วก็ไม่จําเป็นนะครับลุงก็ไม่ได้ไปจําเป็นที่จะต้องเข้าไปพูดหรือไปเคลียร์เพราะเขาไม่ได้ขอความคิดเห็นอะไรถ้าเขา มาปรึกษาขอความคิดเห็นเราก็บอกได้แนะนําได้นะแนะนํานะครับไม่ได้ชีน้นะํามันมีอะไรเยอะแยะครับคือช่วงนี้นะครับลุงอาจจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะอันนี้ก็เกิดให้เห็นว่านี่แหละครับความจริงที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวนะมันเริ่มค่อยๆออกมานะยังน้องเขยนะครับคนที่กําลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ เขาเป็นคนพูดน้อยนะครับเขาเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ต่อยเจ็บพูดน้อยต่อยเจ็บเขาเป็นคนตระกูลใหญ่นะครับที่อยู่ในครอบครัวนี้นะครับตระกูลของเขาเป็นตระกูลใหญ่นะในในเขตตำบลตำบลที่เราอยู่ของก็จะเป็นของญาตินะครับ เรียกว่าญาติพี่น้องเยอะนะครับเรียกว่าญาติพี่น้องเยอะนะครับใครจะทําอะไรก็ต้องเกรงใจรก็ต้องเกรงใจคนตระกูลใหญ่นะครับส่วนลุงไปเป็นเขยนะครับเข้าเมืองตาหลิวลุงก็ต้องหลิวตาตามนะครับ <c oughs> เราอยู่กับชาวบ้านเราอยู่กับครอบครัวใหญ่นะครับอยู่กับตระกูลใหญ่นะครับเราก็เหมือนกับนกกระจอกตัวเล็กๆนะครับนะหรืออาจจะเป็นพญาอินทรีย์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ ยังปีกยังไม่แข็งนะหัดบินอยู่พอเราไปอยู่ในที่ตรงนั้นนะเราต้องทําตัวนะครับให้กลมกลืนให้เข้ากับเขาให้ได้ถึงแม้ที่ตรงนั้นนะครับจะเป็นนกกระจิบนกกระจาเราเป็นเหยี่ยาก็ต้องทําตัวให้เป็นนกกระจิบนกกระจาบไปกับเขานะครับนั่นคือสิ่งที่ลุงคิดเพราะลุงได้ลวงตาได้ลวงปู่คอยขัดเกลาตั้งแต่เด็กๆให้รู้จักว่าถ้าเราไปอยู่ที่ไหนเราต้องเข้ากับเขาให้ได้ ไม่ใช่เราไปดิกว่าเขาไปดีกว่าเขาเราอยู่แบบของเราเนี่แหละนะครับเหมือนกับครูบาที่พูดเมื่อวานะที่ลุงเข้าไปกราบนมัสการครูบารูปหนึ่งนะท่านเป็นครูบาที่มีคนเคารพนับถือมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแต่ท่านไม่ถือตัวนะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องอุปโลกอะไรเยอะแยะมากมายครูบาเป็นพระที่เข้าถึงได้ง่ายไม่ถือเนื้อถือตัวความนะนะก็มีอะไรเยอะแยะนะครับที่ลุงได้เข้าไปเห็นเข้าไปสัมผัสแล้วรู้สึกนะครับศรัทธาแต่ก็ต้องเป็นการเวลานะที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็น ว่าพระรูปนั้นคูบารูปนั้นท่านดีจริงหรือไม่ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะ